สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาเดินนะคะ ตลาดนะคะขายส่งผักผลไม้กันค่ะเรามาดูราคากันนะคะ มะละกอนะคะถุงละ120ค่ะ มะนาวนะคะกิโลละ20ถึง30บาทนะคะ ตอนนี้พริกจินดานะคะกิโลละ70ค่ะ มะเขือเปราะนะคะ180ค่ะ ฟัก แฟงนะคะถุงละ100ค่ะส่วนมากก็จะบรรจุ ถุงละ10กิโลนะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะมีฝนค่ะเนื่องจากพายุเข้านะคะ ตลาดกว้างมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูราคาถั่วฝักยาวกันนะคะว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ วันนี้นะคะ วันที่ 7 นะคะ เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2568 ค่ะ ถั่วขายยังไงจ้า 150แบ่งขายบ่จ้าหรือว่าขาย เท่านี้ ขายเป็นชุด หนูอยากได้จักครึ่งเดียว จ้าจ้าขอบคุณค่ะ ขายเป็นชุดนะคะ 150 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูร้านนี้กันนะคะ ถั่วขายยังไงจ้า จ้า ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าเป็นมัดอย่างนี้เท่าไหร่คะ
40จ้ะ
มัด40
นี่มัด70
มัด70เอามัด70นี่จ้ะ ได้ถั่วมา1มัดนะคะ 70 บาทค่ะ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพาทุกท่านนะคะมาอัปเดตนะคะ ราคาผักสดนะคะที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ตลาดเมืองทองนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ